หมอก สายหมอกมื้อนี้โอ้โห พอวัดมาถึงจังหวะพี่น้อง หมอกปกคลุมทั่วจังหวัดเลยพี่น้องเอ้ย พอวัดเสียดายจังเลยตอนที่ ส่วนผู้ใดมากับบ่มาพี่น้องเอ้ย การสั่นพอวัดกะ จะถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้อง เพื่อผู้ใดผ่านไปผ่านมาจังหวัดเลยอยากมาเที่ยวพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห พอวัดต้องขึ้นไปอีกนิดนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะนำภาพมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเมืองจังหวัดเลยยามมื้อเช้า ยามรุ่งอรุณ ของวันใหม่พี่น้อง ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวหลายอยู่ ส่วนทางพวัดเว้นวันเว้นวันพี่น้อง มาพี่น้องมาขึ้นภูน้ำกัน ขั้นสุดท้ายแล้วมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย มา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  พี่น้องพวัดเมื่อยเมื่อยเมื่อนี้แต่ก็คุ้มค่าอยู่ พี่น้อง เบิ่งรองเท้าพวัด นี่เห็นบ่พี่น้อง ใส่รองเท้าแตะขึ้นมา ถ้าใส่โก้หลายมันจะ ถิ่มโก้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย อือหือ สุดยอดพี่น้อง ทางที่พวัดขึ้นมาเห็นบ่ คุ้มค่าการเมื่อยอยู่ พี่น้อง จะเห็นตัวเมืองเป็นบางส่วนพี่น้อง ก้อนฉีฟ้าบ่ได้บังเห็นพอมีมิมพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพี่น้อง มาเด้อมาเที่ยวนำกันจังหวัดเลยงามงามพี่น้อง อ่าส่วนนั้นจะ เข้าใจว่าเป็นเป็นเงาของภูเขาพี่น้อง เงาของภูบ่อบิด ขอบฟ้าทั้งนั้นโอ้โห ก้อนฉีฟ้าไปไกลพี่น้องเอ้ย ป่าโถพี่น้องเอ้ย แปดโมงกว่าใกล้เก้าโมงแล้ว ถึงยอดภูบ่อบิดพี่น้อง ก้อนฉีฟ้ายังไหลเข้ามารวยรวยพี่น้อง ตอนเช้าใครอยู่เด้บางช่วงก็แจ้งสว่างอยู่ พอวัดกะทายทำไปทายทำมาพี่น้อง หมอกเต็มมาเนี่ย สวยมาหมอกเต็มพี่น้อง เป็นก้อนเมฆไหลเข้ามาแต่ว่ากระเบิงบ่บอกว่าเป็นก้อนดอก กระเบิง รอบข้างได้ว่าตอนนี้ พ่อวัดยืนอยู่ที่ ในก้อนชีฟ้าพี่น้องยืนอยู่ในก้อนชีฟ้า นักท่องเที่ยวก็ลงไปหลายแล้ว โอ้บรรยากาศนะแห่งสวยมาแห่งงามพี่น้องงามคนละแบบ ยามมื้อเช้าก็งามอีกแบบนึงพี่น้อง สวยมากก็อีกแบบนึง เป็นบรรยากาศที่คาดการณ์บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็สวยงาม เอ่อ ธรรมชาติก็เป็นแบบนี้พี่น้อง โอ้ พ่อวัดขึ้นมาผู้เดียวคุ้มค่าอีหลี คิดฮอดพี่แลมมี่เด้เนาะ <laughs>